เจ้าเติบโตมาจากรากเดียวกันกับมัน สุดท้ายสักวัน ต้องแยกจากกัน มันมีการเติบโตอย่างเฟื่องฟูของมัน เจ้ามีการหลีกหนีไปไกลของเจ้า บางที ข้าคงหนีไม่พ้นชะตากรรมเช่นนี้
ที่เจ้าทำได้ตอนนี้ไม่เพียงจากเขาไปเท่านั้น เจ้าต้องหายไปจากชีวิตของเขา อย่าได้พบเขาอีก อย่าปรากฏตัวต่อหน้าเขา ให้เขาค่อยๆลืมเจ้าไป รอให้เขาฟื้นตัว เจ้าทำได้ไหม
掌心于晚畔黄昏，深爱暮色
เจ้าให้สัญญาได้ไหม หากข้าลืมเจ้าไปจริงๆ
一瞬。
เจ้าจะโกรธข้าก็ได้ตีข้าด่าข้าก็ได้ แต่โปรดอย่าผิดหวังในตัวข้า
生谁
และโปรดอย่าทิ้งข้าไปเพราะความผิดหวัง
入梦？
ได้ไหม
梦辗转一生，谁叹我人离合？爱世间一浪，谁为我念成歌？云面遇见是我。
ข้าสัญญากับท่าน จะไม่มีวันทิ้งท่านไปเด็ดขาด
天地共流远，熬不过时间。
ในนี้บันทึกข้อมูลขุนนางบุญบูทั้งหมดของสู้ซาเอาไว้ ไทเฮากำชับข้าให้อ่านอย่างละเอียด ให้คิดให้ดีว่าใครที่คู่ควรให้ข้าดึงมาเป็นพวก ข้าเพิ่งขึ้นครองราชย์รากฐานยังไม่มั่นคง ต้องการขุนนางที่ภักดีมาช่วย แต่ท้าวเซินมีความเห็นอย่างไร
ที่ฝ่าบาทตรัสมาถูกต้องยิ่งนักถูกต้องยิ่งนัก
แล้วท่านคิดว่าข้าควรดึงใครมาเป็นพวกดีล่ะ
อืมกระหม่อมโง่เขลา
ข้าจะดึงเจ้ามาเป็นพวก
เอ๊ะ
คิดว่าอย่างไร
กระหม่อมขอพระทัยในพระเมตตาของฝ่าบาท
อย่าเพิ่งรีบขอบคุณ เจ้าไม่อยากรู้หรือว่าทำไมถึงเป็นเจ้าเนี่ย
กระหม่อมโง่เขลาขอให้ฝ่าบาทชี้แนะด้วยพะยะค่ะ
เจ้าเป็นขุนนางมาสิบกว่าปี เข้าใจราชสำนักเป็นอย่างดี
เฮ้
รู้จักประจบสอพลอ
อืมคือ
เจ้าเนี่ยควรจะเป็นขุนนางคนสำคัญของสู้ซา แต่เจ้ากลับมีนิสัยหนึ่ง ใครมีอำนาจ ใครมีอิทธิพล เจ้าก็แค่ประจบไม่ยอมเชื่อฟัง ไม่ยอมรับใครเป็นนาย แม้เจ้าจะไม่สามารถเป็นคนสนิทของผู้อื่น แต่ยังใช้ชีวิตได้เป็นอย่างดี ตระกูลจวงล่มสลาย คนมากมายล้วนติดร่างแห แต่เจ้ากลับเอาตัวรอดได้
เออคือคือคือกระหม่อมผิดไปแล้วพะยะค่ะ
เอาละ
เออ
ข้าจะให้โอกาสเจ้าเป็นคนสนิทของข้า เจ้ายินดีไหม
เออกระหม่อมเป็นคนสนิทของฝ่าบาทมาตลอดทุกอย่างของกระหม่อมเป็นของสู้สาขอพระทัยฝ่าบาทเพียง
ข้าเปิดใจกับเจ้าหากยังทำกับข้ายังขอไปทีอีกแต่เท้าสิน
เออ เออ
กลับบ้านไปใช้ชีวิตบั้นปลายเถอะ
เออ ฮะ อุ้ยกระหม่อมยินดีเป็นคนสนิทของฝ่าบาทขอถวายชีวิตจนกว่าจะสิ้นลมหายใจ
ดี สิ่งแรกที่ข้าต้องการให้เจ้าทำ สืบหาสาเหตุการสวรรคตของอดีตฮ่องเต้
เออเออเออคือ เออแต่ฝ่าบาท อดีตฮ่องเต้ <laughs> ถูกองค์ชายใหญ่ลอบปลงพระชนเป็นเรื่องที่ทุกคนเขารู้กันนะพี่ยาค่ะ
ข้าต้องการความจริง
นี่นี่นี่
ทุกคนออกไปให้หมด ข้าบอกให้ทุกคนออกไป นี่เป็นเรื่องระหว่างข้ากับเขา
เออ องค์ชาย เฮ้ยอย่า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 
ออกไป
คือเออ อืม
เออนี่คุยกันดีๆนะองค์ชาย
ลูกเคอบอกว่าเจ้าไปแล้ว ทำไมจากไปกระทันหันนัก
เพราะว่า ข้าไม่อยากทำร้ายท่าน
แล้วทำไมถึงได้กลับมาอีกล่ะ
เพราะว่า ข้าปล่อยท่านไปไม่ได้
อย่าเข้ามานะ ข้าได้ยินจากลู่เคอและหลิงเฟิงว่า ข้าลืมเรื่องราวไปมากมาย พวกเขาบอกว่าเจ้าคือคนที่ข้ารักที่สุด
ใช่
ไม่ว่าพวกเขาจะพูดอย่างไร ข้าจำภาพที่เจ้ายิงธนูใส่ข้าอยู่ตลอด ข้าจะเชื่อเรื่องนี้ได้อย่างไรกัน
เฟิ่งสุยเกอท่านรู้หรือไม่ ข้าเคยเสียใจมาก ที่ยิงธนูดอกนั้นใส่ท่าน กระทั่งเกือบจะฆ่าท่าน แต่ตอนนี้ข้ากลับดีใจมาก ดีใจที่มีสิ่งนี้ ทำให้ท่านยังจำข้าได้
ข้าต้องจำเจ้าได้อยู่แล้ว เจ้าคือแม่ทัพหญิงอาภรณ์แดงแห่งจินซิ่วฟู่อีเซี่ยว
ใช่
เจ้าคือศัตรูคู่อาฆาตของข้า
ใช่
เราต่อสู้กันเอาเป็นเอาตายบนสนามรบทำทุกวิถีทางที่จะฆ่าอีกฝ่าย
ใช่
ถ้าอย่างนั้นแล้วจะอธิบายว่า เจ้าเป็นคนที่ข้ารักที่สุดได้อย่างไร
อธิบายไม่ได้ ไม่จำเป็นต้องอธิบาย รักก็คือรัก ไม่ต้องมีเหตุผล
ข้าจำไม่ได้
ท่านแค่ลืมชั่วคราวเท่านั้น เฟิ่งสุยเกอ ท่านจะฆ่าข้าจริงๆเหรอ
雨纷纷，
ท่านลังเลแล้ว
旧梦灼烧心痕。
ในใจท่านมีคำตอบแล้ว แค่ไม่อยากพูดออกมา
沉沦，念你掌心余温畔
ใช่ไหม
เจ้าอย่าคิดนะว่าข้าจะไม่ฆ่าเจ้านะ
爱暮色生编织，一瞬人泪。
เจ้าทำอะไรเนี่ย
เฟิ่งสุยเกอ ข้าเคยสัญญากับท่าน ไม่ว่าจะเจออะไร ข้าจะไม่มีวันไปจากท่าน หากท่านอยากฆ่าข้า
在荒野
ข้าจะให้ท่านสมปรารถนา
你着你，哪怕满目疮痍，笑
ข้าจะให้ท่านสมหวัง
雨纷纷，旧梦灼烧心痕，梦沉沦，念你掌心余温畔
เฟิ่งสุยเกอ
黄昏，深爱暮色生根
มองข้าสิ ในอดีตข้าเคยเป็นแม่ทัพหญิงอาภรณ์แดงแห่งจินซิ่ว
人泪痕。
ในอดีตข้าเคยเป็นศัตรูคู่แค้นของท่าน ในอดีตข้าเคยเป็นผู้ร่วมงานที่ท่านไว้ใจที่สุด
谁笑我
ในอดีต
情如墨？
ข้าเคยเป็นคนที่ท่านรักที่สุด
谁叹我
แต่ไม่ว่าจะในอดีตหรือปัจจุบัน
爱世间一
ข้ายังเป็นอีเซี่ยวของท่านอยู่เสมอ
念成空，雨面雨线是我。
ข้าพูดว่า ให้ทุกอย่างเริ่มต้นใหม่ ข้าเชื่อในพรหมลิขิต เราจะกลับมาเป็นเหมือนก่อน รู้จักกัน รักกัน เคียงข้างกัน
เคียงข้างกัน อยู่ด้วย
อยู่ด้วยกัน ไม่ แยกจาก
ไม่ทอดทิ้ง
ไม่ทอดทิ้ง
อีเซียว อีเซียว ข้าขอโทษอีเซียว อีเซียว ข้าจำได้แล้ว อีเซียว ข้า ข้า ข้าขอโทษ อีเซียว ข้าจำได้แล้ว ข้าขอโทษ
我今天涟漪荡漾，融开冰霜，满在心上。
ขอโทษ
你眉心的光，是我最最偏爱的那一种盛放。我乘着银河月亮，
มันผ่านไปแล้ว จำได้แล้วก็ดี จำได้แล้วก็ดี
田园路长，你在身旁，就不算跌宕，就能含泪将我不忘，不。
ว่า วันนั้น ข้าพลั้งปากเปิดเผยตัวตนเจ้า ข้าอยากจะขอโทษเจ้าด้วยตัวเอง
ไม่เป็นไร ทุกอย่างผ่านไปแล้ว
ดี งั้นเรื่องบาดหมางในอดีต จะไม่พูดถึงอีก ข้าเป็นคนหยาบ พูดเพราะไม่เป็น นิ่งเฟยคนเก่า ถือซะว่าเขาตายไปแล้วอีเซี่ยวเป็นพี่น้องข้าต่อไป ข้าจะถือว่าเจ้าเป็นพี่น้องเช่นกัน
ได้สิ ร่างกายข้าฟื้นตัวมากแล้วอีกไม่นานจะไปจากที่นี่เจ้าจะไปกับพวกเราด้วยไหม
พวกเจ้าจะไปเหรอ พวกเจ้าไม่รู้กฎของที่นี่อย่างนั้นเหรอ
กฎก็คือกฎไม่มียกเว้นยิ่งไม่ยกเว้นเพราะคนนอกไม่กี่คน
พวกเขาไม่ได้มาจะเข้าร่วมพันธมิตรเฟิงหวีซะหน่อย
ไม่ต้องแกล้งโง่ท่านไม่รู้กฎหรอกเหรอแค่เข้ามาในพันธมิตรเฟิงอุยก็ถือเป็นคนของที่นี่ห้ามทรยศไปชั่วชีวิต
ห้ามทรยศคือห้ามจากไปพวกเจ้าต้องอยู่ที่นี่ชั่วชีวิต หากยืนกรานจะไปถือเป็นศัตรูกับทั้งพันธมิตรเฟิ่งอุย แน่นอนว่าไม่รวมข้า
ตอนนั้นข้ามัวร้อนใจคิดแต่จะช่วยเฟิ่งสุยเกอเลยลืมกฎที่ประมุขหลิงเคยบอกตอนพาท่านมาส่งที่นี่
ข้าก็เพิ่งรู้หลังจากฟื้นขึ้นมาเจ้าเอาชีวิตเป็นประกันเพื่อช่วยข้า หากข้าทรยศพันธมิตรเฟิงอุยเจ้าต้องรับผลที่ตามมาทั้งหมด
ผลที่ตามมาข้าจะรับเองชีวิตคนสำคัญตอนนั้นเพื่อช่วยชีวิตเฟิ่งสุยเกอข้าจะไปสนกฎเกณฑ์ท่านได้อย่างไร
ไม่ว่ายังไงเขาก็ไปจากที่นี่ไม่ได้ หากไม่ยอมรับกฎของข้าก็ไม่ควรมารับการรักษาจากพวกเรา
เฟิ่งสุยเกอเป็นใครกันเขาจะทำตามกฎผู้ท่านเหรอเขามีความแค้นใหญ่หลวงจะต้องฝ่าไปแน่นอน
ฝ่าไปอย่างไรพวกเจ้ามีกันกี่คนพันธมิตรเฟิงอุยมีคนตั้งเท่าไหร่ต่อให้เจ้าหนึ่งสู้ร้อยก็เอาชนะพวกเขาไม่ได้
ต้องมีวิธีแน่นอนหากกำลังต่างกันมากก็ต้องหาวิธีอื่นแก้ปัญหา
เขาพูดถูก ไม่ต้องกังวล จำได้ว่าประมุขหลิงเคยกำชับคนที่พามาส่งไว้เป็นพิเศษว่าต้องปิดตาไว้ ข้าเดาว่าที่ไม่ให้ไปจากที่นี่เพราะไม่ต้องการให้เปิดเผยที่ตั้งของพันธมิตรเฟิ่งอุยหากพวกเราสาบานจะไม่เปิดเผยความลับของที่นี่บางทีอาจจะมีทางออก
ข้าไม่เชื่อคำสาบานของคนตระกูลเฟิงหรอกข้าช่วยชีวิตเขาถือว่าใจดีมากแล้ว
ก็บอกมาสิว่าทำยังไงถึงจะพอยืดหยุ่นได้
ยืดหยุ่นไม่ได้ข้าแค่ตกลงช่วยชีวิตเขาไม่ได้บอกว่าความแค้นของตระกูลเฟิงจะหมดไปสักหน่อย
ฮะ
โอ้ยพ่อเขาตายไปแล้ว ความแค้นคนรุ่นก่อนจะไปลงที่เขาอีกไม่ยุติธรรมหรือเปล่า
นี่บิดาบุตรชดใช้เป็นเรื่องปกติ
แล้วถ้าเพิ่มข้าอีกคนล่ะ
นี่เจ้าจะพูดแทนพวกเขาด้วยเหรอ
โถเอ้ยถึงมีกฎก็ย่อมมีวิธีหลีกเลี่ยงหลิงเฟิงกับลูกสาวเขามาอยู่ใต้ข้อจำกัดของพันธมิตรข้าก็ไปมาอย่างอิสระไม่งั้นให้พวกเขาสองคนเข้าร่วมสำนักเจิ้งเนียนหรือเข้าสำนักของข้าก็ได้นี่นา
อืม ถูกต้องเราเลยท่านแค่กลัวคนเปิดเผยที่ตั้งของพันธมิตรเฟิ่งหวีไม่ใช่เหรองั้นให้ข้าการกูรับประกันก็ได้แล้วใช่ไหม
พวกท่านต่างเป็นผู้ที่เคยช่วยพันธมิตรเฟิงอุยเป็นสหายของพันธมิตรเฟิงอุยข้าถือว่าพวกท่านเป็นแขกคนสำคัญที่อำนวยความสะดวกให้แต่นี่ให้แหกกฎเพื่อพวกเขา
งั้นข้าขอพูดไว้ก่อนนะ เด็กอีเซี่ยวถูกชะตากับข้าข้าชอบ เฟิ่งสุยเกอข้าเป็นคนรักษามีวาสนาต่อกันหากวันหน้าเกิดความขัดแย้งขึ้นแล้วก็ห้ามทำร้ายพวกเขาไม่อย่างนั้น
เออ
ข้าโกรธจริงๆด้วยนะ
เฮ้ยอย่าโกรธสิอย่าโกรธจุ๊ย
พอเลย
iQIYI。